อ่ล้ะครับมาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสุภาวดีเป็นโรคสะเก็ดเงิน,เ,เ,งนเป็นเป็นโรคยังไงครับผมผมไม่ไม่คือมันเป็นเหมือนมันจะเป็นเหมือนยุงกัดอะค่ะเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆเล็กๆแต่วเป็นผื่นแล้วมันก็ไม่รู้สาเหตุว่า มันเป็นเพราะอะไร,รแล้วคือตอนแรกมันเป็นแค่นิดๆหน่อยๆก็ไปหาหมอเป็นเป็นส่วนไหนบอกได้ไหมคะเป็นที่ขาค่ะเหมือนแบบยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ๊ะทำไมมันแบบพายาก็ไม่หายก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลโรคผิวหนังอะค่ะคือหมอก,ก็บอกเลยว่าเออคุณคือคุณเป็นสะเก็ดเงินนะแต่ว่าคุณต้องทําใจนิดนึงว่าคือโรคเนี้ยมันไม่มียารักษาอะค่ะคือเป็นโรคที่คุณหมอก็ยังรักษาไม่ได้ยังไม่ ยังไม่มียาที่จะรักษาโรคเนี่ยเราหายเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีท่านบอกไหมครับว่ามันมันมีสาเหตุมาจากอะไรคือตอนนี้ที่เขาค้นพบน่าจะเป็นเกี่ยวกับกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์ความเครียดที่ที่ที่มันเป็นอยู่แล้วก็แอลกอฮอลจะจะจะมีส่วนแม่แอลกอฮอลด้วยแอลกอฮอลที่ดื่มใช่ทุกอย่างที่มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอลค่ะอ๋อฮะแล้วก็เลยหลังจากนั้นก็แบบคือหมอเขาให้ไปพบจิตแพทย์เลยนะคะเพราะว่ามัน เขาก็บอกให้ดูรูปเลยว่าเนี่ยอันนี้คือขั้นรุนแรงนะมันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นทั้งตัวเลยนะคะคซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเรา<ช>ไม่ถึอ๋อแสดงมันลามด้วยใช่ค่ะคือมันจะเป็นที่ผมคือมันจะเป็นสกเก็ตหลุดออกมาอ uh huh. แต่ว่าบางทีมันก็หายไปครับหลังจากนั้นก็จะเป็นที่ตัวครับเป็นที่ตัวเป็นตุ่มๆแต่บางทีมก็เริ่มจากเล็กๆก่อนคือหมอบอกว่าหมอบอกตรงๆว่าไม่ได้หมายความว่าหมอจะให้ยาแล้วมันจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะ มันไม่ได้หยุดนะเดี๋ยวบางทีมันก็อาจจะลามไปขึ้นอยู่กับคนแล้วก็ไม่บอกด้วยว่าจะไปขึ้นตรงไหนใช่ค่ะดีไม่ดีขึ้นหน้าขึ้นตาได้หน้าบางคนเขาก็ขึ้นต่อกับของเหมียวว่าเหมียวไม่ขึ้นเนี่ยคะมันขึ้นแต่แต่แค่ตัวกับผมไงคะแต่ขึ้นที่แค่ขาก็ตัวนแล้วโอ้โหแล้วหลังจากนั้นดิคะผ่าผ่านไปได้ปีสองปีคือหาหมอมาตลอดมันก็เป็นเป็นหายจนถึงรุนแรงสุดคือเมื่อปีสองปีที่แล้วคือเป็นทั้งตัวค่ะเป็นแบบ คือมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะคือคือเวลาหายเนี่ยมันจะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคือมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วแขนขามันเป็นเม็ดเต็มตัวไปหมดเลยเป็นตุ่มๆเหมือนเหมือนอีสุกอีใสอะค่ะเหมือนอีสุกอีใสแดงๆแล้วเอราบางทีแบบคือข้างหลังอะค่ะมันจะขึ้นข้างหลังแล้วมันจะแตกคือกลางคืนเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าเราพเการไหมฮะมันก็คลายๆนะคะคล้ายๆลมคันไหมฮะ คันค่ะโรคที่ที่ที่คุณสุภาวดีเล่ามาเนี่ยคือเป็นกรรมพันธุ์หรือว่ามีสาเหตุจากอย่างอื่นด้วยไหมครับอาจารย์คือถ้าหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นสะเก็ดเงินน่ะนะคะคือสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคกรรมพันธุ์เท่านั้นนะคะมาจากกรรมพันธุ์เท่านั้นติดไม,ไมรครัไม่ติดต่อคะ่ะไม่ติดต่อ,ะะตตอทีนี้เป็นกรรมพันธุ์เนี่ยจะเป็นมากเป็นน้อยขึ้นอยู่กับรับมาเท่าไหร่ ได้มรดกมาเท่าไหร่ได้รับมรดกมาเท่าไหร่ไีใเป็นเลยค่ะแต่แต่ว่าไม่รู้ว่าก่อนอาจจะบรรพบุรุษสูงสูงไปอีกหลายหลายหทอดนะคะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้คือถ้าญาติพี่น้องในขณะนี้ไม่มีใครเป็นก็แปลว่าบรรพบุรุษที่สูงขึ้นไปอีกสองสามขั้นนะตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นท่านเจ้าคุณนท่านเจ้าคุณปูแต่ว่าคือคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยนะคะ ไม่ต้องตกใจว่ามันรักษาไม่หายมันรักษาไม่หายจริงๆเพราะมันเป็นกรรมพันธุ์ก็ไม่ต้องตกใจแล้วค่ะอาจารย์ขอบคุณมากเลยนะอาจารย์บอกไม่ต้องตกใจเลยเพราะมันไม่หายนะฮะแต่เราควบคุมได้ไงคะเราควบคุมอาการทุกอย่างได้น้องบอกว่ากินเหล้ามันเห่อใช่ไหมฮะเครียดมันก็เห่อใช่ไหมฮะนอนน้อยอากาศเย็นมันก็เห่อ นอนน้อยมันก็เห่กินของหมักดองมันก็เห่รเราก็ต้องเลี่ยงพวกนี้ให้หมดสะเก็ดเงินเป็นเรื่องที่ผมมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ตอบคำถามคนไม่ค่อยจะได้บางคนใช้แล้วดีขึ้นในระยะเวลาไม่กี่วันบางคนใช้แล้วดีขึ้นในเวลาสองสามสัปดาห์บ,บงคนใช้ยิ่งใช้ยิ่งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประการแรกทีเดียวอย่างที่ผมบอกมันมีแฟกเตอร์ที่มันทําให้มันมีแปลเปลี่ยนไปหลายแฟกเตอร์ประการที่2ผมว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่สะเก็ดเงินหรือสะเก็ดเงินมันมีหลายประเภทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงทีนี้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเขาช่วยรักษาสะเก็ดเงินนะจริงๆแล้วอย่างที่ถ้าเราเข้าใจว่าสะเก็ดมันเป็นโรคของ ภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในตัวแล้วปัจจุบันเนี้ยก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นจริงๆผมก็เพิ่งจะเข้าใจเมื่อเร็วนี้เองครับกรณีของยาสมุนไพรที่กินที่มันเห่ขึ้นมามากขึ้นผมเชื่อว่าเป็นปริยาการกระตุน<อ>้น ts17 แล้วก็มันไม่มีตัวมากด<อ>เพราะฉะนั้นก็ก็ถ้าหากใช้ได้ผลแต่ก็อยากว่านะครับ จะไม่จะไม่หายนะฮะก็คงใช้ไปเรื่อยๆนะครับก็พยายามที่จะดูแลตัวเองแล้วเราก็ควบคุมได้อย่างที่อาจารย์นําภผยพูดครวบคุมไปเรื่อยๆได้นะฮะคือจริงๆแล้วคือหลังจากที่คือแต่ก่อนเนี่ยมันเครียดมากเครียดโลกเนี่ยเครียดที่มันเป็นเอ๊ะทำาำไงมันถึงจะหายก็เลยบอกก็ทําใจแล้วกันไหนๆมันก็ไม่หายมันก็ไม่หายแล้วอยู่บมก็คือหมอบอกว่า คิดซะว่าเขาจะเป็นเพื่อนเราไปจนตายออนี่ก็เลยบอกว่าออหนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้<ม>อ่ะแหมเพื่อนชั่วๆยังครบตั้งหลายคนเลยโลกก็ครบไว้สักโลกหนึ่งไม่หนูอย่าไปคิดมากนะหนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้อ่ะก็ต้องทำใจอ่ะยังไงมันก็ยังไม่มียารักษาออก็เราก็เลยเออหลังจากก็ไปออกกำลังกายแต่ช่วงที่ออกกำลังกายไปฟิตเนสไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยกำเริบอะไรขึ้นมานะคะแล้วก็แบบ ไปวัดไปไปทำบุญสบายใจสบายใจอย่าไปคิดมากมันทําให้หันหน้าเป็นคนดีอะค่ะโลกนี้ก็ไม่ใช่มีคนดีสักทีเดียวนะะมันก็เลยบอกว่าเออมันก็อยู่ได้นานโดยที่จนปัจจุบันนี้ก็ประมาณสิบห้าเดือนแล้วอะค่ะที่มันไม่ไม่ไม่ขึ้นาหมกมันอยู่ที่ใจจริงๆอะค่ะบานอย่างปรงปงให้ได้นะฮะก็ปรงแล้วเนี่ยปวดทีเลยฮะ มันคือคงไม่ใช่โปรงอะนะคะคือเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับเขาอย่างมีความสุขครับคือเราเป็นโรคอะไรก็ตามบางโรคเนี่ยมันไม่หายอย่างคนเป็นโรครูมาตอยเนี่ยเราต้องรู้จักว่าจะควบคุมให้มันอยู่กับเราอย่างมีความสุขได้ยังไงอันนี้ก็เหมือนกันสะเก็ดเงินเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องอยู่กับเขาอย่างมีความสุขอย่าให้เขาเห่อขึ้นมานะะที่น้องบอกว่าตากแดดแล้วดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่จําเป็นนะคะ เราจะต้องเจอแดดอยู่เป็นประจำเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยนอนอาบแดดได้ตามตามระเบียงอะนะคะแต่ตอนเย็นด้วยนะคะไม่ดำสิเอาเอาแดดตอนเช้ากับแดดตอนเย็นจะเอาดำหรือจะแอดกับวันเธอต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งแหละหรือจะว่าเธอแบบดำาเออ เอานะนะครับก็ค,ค,ค people, siglo, ่อยๆปรับตัวนะครับอย่างที่อาจารย์ทั้ง3ท่านได้เรียนนะครับว่าอยู่กับโรคคุยกับเขานะครับอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแบ่งปันกันบ้างนะฮะนะฮะก็แบ่งปันโรคอะคะแบ่งอะไรนะแบ่งปันโรคหรือแบ่งปันหมายถึงคุยกับโรคที่เราเป็นอยู่ฮะนะฮะแล้วก็อยู่กันอย่างสมดุลนะฮะอาและเขาขอเชิญผมให้กับทั้งสองท่านตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ Operation BIM หรือ b a l a n c i n g i m m u n i t y นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญ,ญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงพิษวัณอาหารจากออบริชบิมไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับขุ้งกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ